คำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใด ด้วยกาย วาจา และด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอถวายพระพร ขอทุกๆพระองค์จงเกษมสำราญ จงทรงพระชนอายุยืนนาน จงทรงพระฌานบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร จงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์ หูทิพย์ และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ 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 กราบ3 ครั้ง คำอธิษฐาน พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ไฟในร่างกายของข้าพเจ้าขอถวายแด่พระพุทธเจ้า เข้าถึงพระนิพพาน ศัตรู มาร กรรม เวร อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะทำความสำเร็จกิจที่ตั้งใจ มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออก ทรงไว้ซึ่งกาย ขอถวายแด่พระธรรมเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน ทุกข์วิตกเศร้าหมองอย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะทำการงานสำเร็จมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้า ขอถวายต่อพระสังฆเจ้า เข้าถึงพระนิพพาน บาปทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ตั้งแต่วันนี้ให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะ ตั้งใจทำอันใดให้สมปรารถนามหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีจริงถึง 16 ชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากาภูมิสถาน วัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้า ล้วนคนดีมีวิเศษมาประจำ จงปกปักพิทักษ์รักษาโพยภัยอันตรายใดๆ ภายนอกภายในขอบคะทสันดานของข้าพเจ้า ปรารถนางาน เงิน เกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการ สิ่งสิ่งนั้นอย่าขัดข้องในใจ ให้ความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้สุขโขโหมิ สาธุ สาธุ สาธุ